ใส่คอนแทคเลนส์มาอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะพี่ๆครับหนูไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ พลอยกินยาอะไรอะ ตากุ้งยิง คือหยอดตาเอาไม่อยู่แล้วไงไม่ใส่อะดีแล้วใช่คือหนูตอนใส่ไม่สวยเหรอพี่ลุง ตอนใส่หนูไม่สวยเหรอ คือแล้วหนูสั่งมา <laughs> ไม่เอาละนะพี่แซนจะไปอาบน้ำค่ะพี่พี่ไปกดติดตามพี่แซนไหมก็ได้พี่แซนขึ้นไลฟ์พี่ก็เข้าไปกดใจช่วยพี่แซนนะ นี่ไงพี่แซนอันดับหนึ่งของหนูตอนเนี้ย พี่แซนค่ะรักพี่แซนนะคะผม รอไป ดื่มไปดิ้งด้วยกันอยู่นะคะ <laughs> เราไปเที่ยวเราไปเที่ยวด้วยกันนะคะพี่แซน อ๋ออันนี้เพลงโฆษณา อะไรนะ เภสัชอะไรดี พี่หนุ่ยขา พี่พลอยเป็นเภสัชกรครับผมพี่พลอยเป็นเภสัชกรแล้ว พี่ดอกไม้สีชมพูครับหนูใส่หนูใช้ยาอะไรดี คนเดียวนี้นะไว้ใจยาก พี่พี่ขาคอนแทคเลนส์นะคะหนูค่ะ เฮ้ยหนูเป็นแม่ค้าได้ปะ พี่พี่ขาคอนแทคเลนส์สามกล่องเฮ้ยเราเป็นแม่ค้าได้นะพี่ออยสวัสดีนะคะ <laughs> ไหนๆก็ไม่ได้ใช้แล้วพี่แซนเราก็ต้องปล่อยต่อปล่อยต่อแล้วนะคะพี่พี่ขาใส่แล้วก็จะเป็นตากุ้งยิงเหมือนน้องนะคะ ลองดูเด้อ ใส่บ่อยๆก็จะเป็นมือด้วยกัน ได้ครับ แต่ไม่ที่พี่หนุ่ยชุดนักศึกษาหนูน่ารักเปล่า อีมือสองก็มาไม่อันนี้มือหนึ่งนะคะเพิ่งสั่งมายังไม่ได้ใช้เลยกดสีอะไรมาก็ไม่รู้ หากคุณยิ้ม แล้วใครตายก็เป็นผม จะได้ไหมพี่พี่ ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยาก พี่พี่เชื่อว่าเพลงเนี้ยหนูเพิ่งรู้มันเป็นของแอปมอคอ ขอน้องนั่งแล้วขายแม่แม่บ้านเอ้า ยืนก็ได้ ไม่ได้อยากให้คุณมีใคร ซื้อตอนนี้แถมตากุ้งยิงใช่ค่ะพี่พี่ จริงๆเพลงนี้มีท่าเต้นนะคะสิ่งละเอออย่าสิ่งผมครับผมมีพระนะคะ เมื่อยแน่วันนี้เมื่อยเลยนะ เพื่อสอง เออเมื่อยเลยค่ะเพราะว่านั่งแล้วเป็นแม่บ้านอ่ะพี่พี่ ไม่ใช่ แล้วหนูจะเต้นยังไงเพลงนี้ <laughs> สวัสดีนะคะพี่เดวิลค่ะสวัสดีนะคะเออเหมือนยืน present หน้าชั้นเลยอะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ ว้ายเกือบตก เกือบแตกสวยอ่ะชุดนักศึกษาเราสวยอ่ะใช่ไหมคะนี่คือ present หน้าห้องนะคะอาจารย์จะถามคำถามเนี่ย อะไรนะ เข็มขัดไปไหนไว้ไม่ได้ค่ะขอบคุณนะคะพี่แซนดี้ค่ะขอบคุณนะคะพี่ๆไปติดตามพี่แซนดี้ได้มาค่ะคนสวยและชุดหนูมีเข็มขัดไหมไม่มีค่ะ ไม่ได้ยาก ชุดนี้เหรอพี่โนเนมสวัสดีนะคะเหมือนเหมือน present หน้าห้องเรียนเลยอ่ะพี่ ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณ ลืมไปห้องใครพี่โนเนมขอบคุณใจส้มนะคะพี่ขา หนูชื่อหญิงนะคะ เออ present งานไปหนึ่งใช่ค่ะหนูมีแต่ชุดเลยค่ะพี่พี่ค่ะพี่ทามี่สวัสดีนะคะ คือเอางี้พี่ๆคือชุดเนี้ยหนูซื้อใหม่หนูสั่งใหม่หนูเพิ่งได้มาค่ะ ชุดจริงอะอยู่บ้านนะคะ นั่งไม่ได้นะคะมันจะเหมือนแม่บ้านด้วยสวัสดีนะคะ เรายืนทำอะไรอะเราจะยืนทำอะไรกันอะ <laughs> ยืน present งานไหม สวัสดีนะคะวันนี้เราจะมา พูดถึงเอ่อโรคไข้เลือดออกนะคะ <laughs> พี่บิ๊กสวัสดีนะคะ เนี่ยเพลงนี้มันน่ารักเราต้องเต้น เป่ายิงฉุบไหมคะ สวัสดีนะคะพี่บิ๊กค่ะพี่หนุ่ยขอบคุณที่กดไลค์ช่วยกันนะคะ อะไรอะไรน่ารักปะล่ะ พี่นิมฮัลโหล มาเราเต้นเพลงนี้ได้ แล้วคือพี่พอพี่ดนบอกว่าหนูนั่งแล้วเหมือนแม่บ้านนะหนูก็ไม่อยากนั่งอีกเลยอะ
เราก็ช่างเซลาวิเร็วใครช้าก็กินแบบนี้ไปเลยอีกสามวิ
สวัสดีนะคะ
งานการเงียงยาว
เนี่ยเราเต้นเพลงนี้ได้ แล้วคือแชร์ให้กันเองนี่คืออะไรอะ
Everybody saying
แซวแซวเฉยๆไม่ต้องคิดเยอะเอ้า
ปากกระเป๋าอี ไป ไป ยิงยาวปากกระเป๋าอี สี่ห้าหกใครจะเป็นคน ออกคอยมาแค่ ยันยิงยาวปาก
ไหนบอกเต้นยาก <laughs> ก็เต้นได้ก็เต้นได้นี่
เดินตรงไปมันติดจรวด
ก็เต้นไม่ได้จริงๆ
กันโคตรดังฟังแล้วมันหูจะหนวกโทษที่หนึ่งมีคนอกสองก็ด้วยสาม
สวัสดีนะคะเต้นได้เต้นไม่ได้ค่ะ
มีมือสองข้างที่เข้ามาช่วยแบบเนิบเนิบเลยนะครับไอ้เชี่ยตกใจเพราะไม่ได้ตั้งรับ
สวัสดีนะคะพี่ทุกคนสวัสดีนะคะ เออเราก็ไม่กล้านั่งเลยเราไม่อยากเป็น
เลิกหมดแล้วพี่จิกกระดาษให้ทีพี่จิกจำไว้นะครับ
พลอยเดี๋ยวเต้นให้ดูใหม่มันเต้นไม่ได้จริงมันจำท่าไม่ค่อยได้ เต้นไม่ได้มีค่ายังไม่มีค่ะพี่บิ๊กค่ะ พี่ก็ไม่มีเหรอคะ แล้วพี่นาโนมีไหม อะไร
ยิงยาวปากกระเป๋ายิง ไป ไป ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิง สี่ห้าหกใครจะเป็นคน
เต้นไม่ได้ อะไรกันก็ต้องทำงาน
ยันยิง
เพื่อเพื่ออะไรคะ ตั้งใจเต้นต่อไป พี่ๆหนูควรนั่งไหมมันจะเหมือนแม่บ้านจริงๆนั่งอย่างนี้ได้ไหมไกลๆไปเลย ไม่ตรงจังหวะอะเต้นไม่ตรงจังหวะแค่นั้นแหละ เราจะเต้นแบบตามใจเรา